สิบเอ็ด แกนนำของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็มีคำสั่งจากศาลมาเพื่อที่จะพิทักษ์ทรัพย์นะครับมายึดทรัพย์เพื่อที่จะไปชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการปิดสนามบินในปีคศสองพันแปด วันนี้หนึ่งในสิบเอ็ดพันธมิตรนะครับให้เกียรติกับรายการของเรานะครับคุณมาลีรัตน์แก้วก่าจะมาพูดคุยกัน
ต้องบอกว่าตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนาะที่รู้เรื่องการอายัดบัญชีคือจริงๆแล้วศาลสั่งตั้งแต่ สองห้าหกหนึ่ง ก็จริงนะคะแต่ว่า
อืม
เอ่อน่าจะ สองห้าหกศูนย์ หรือ สองห้าหกหนึ่ง ไม่แน่ใจแต่ว่าสองห้าหกศูนย์
อืม
นะคะที่เริ่มสั่งแต่ก่อนหน้านั้นในปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลางปีน่ะพี่ไปเบิกเงินสดเอา
อืม
เอ ที เอ็ม ไปเบิกเงินน่ะคุณวีปรากฏว่าเบิกเงินไม่ได้เราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเงินเราทำไมเราเบิกไม่ได้เบิก
อืมอืม อืม
เอ ที เอ็ม อะค่ะคือให้น้องเขาไปเบิกคนเราบอกไม่ได้นะพี่ติ๊กไม่ได้นะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมทีนี้ก็เลยไปถามที่ที่ห้างนะคะไป
อืม ครับ
ธนาคารที่เราไปเบิกเงินสดนั่นแหละปรากฏว่าเบิกเงินสดก็ไม่ได้เบิก เอ ที เอ็ม ก็ไม่ได้ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเช็คอยู่ประมาณสามชั่วโมงค่ะ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้อย่างเดียวว่ามาจากกรมบังคับคดีเราก็
อืม
ไม่รู้เรื่องอันนี้สารภาพตามตรงนะคะว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะก็
อืม
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไปยุ่งอะไรกับกรมบังคับคดีอะไรประมาณนี้นะคะเอ๊ะจะจะว่าเราไปเป็นหนี้เป็นสินใครจนเขามาอายัดอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะเราก็ไม่รู้เรื่องก็
อืม อืม อืม
ทีนี้เอ่อพออันนั้นคือกรุงไทยนะคะเราก็ไปดูขอเบิกของกสิกรก็เบิกไม่ได้อีกก็ก็เลยโทรถามโทรถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรยังไงตอนนั้นเราไม่รู้ว่าคดีการท่าอากาศยานสนามบินน่ะนะคะมัน
อือฮึ อือๆ
เราแพ้หรือไม่แพ้อะไรเราไม่รู้เรารู้แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของของศาลแพ่งนะคะแต่เราไม่รู้อย่างอื่นเลยก็ก็เป็นมาแบบนั้นแหละค่ะก็ตกใจมารอบนึงละพอกำลังคุยคุยกันเอ่อเราก็ไปไปเตรียมคุยกันเนี่ยนะคะถามถามกันไปถามกันมาเขาก็บอกว่าพี่ติ๊กเราจะต้องไปประชุมกันนะเพราะว่าเห็นว่าเนี่ยเราเหมือนกับจะต้องไปอุทธรณ์ศาลอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความจริงนะคะปรากฏว่า
อืม อืม อือฮึ
เราก็ไปเตรียมการกันเพื่อที่จะอุทธรณ์ก็ทนายนกเขาก็เป็นคนที่แบบซักถามว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะตอนชุมนุมคุยกันแบบนี้เสร็จปั๊บปูพื้นนิดหนึ่ง <laughs> ปรากฏว่า
อือๆ อืม
กำลังคุยคุยกันค่ะตึงมาจากต่างประเทศเลยบอกว่าเออมีมีแบบเป็นคำสั่งศาลนะคะบอกว่าคดีสิ้นสุดแล้วจะไม่แบบเหมือนโดนหลอกฉันรอบสองได้อย่างไรอะเนาะอยู่ๆบอกคดีสิ้นสุดแล้วว่าคดีแพ่งที่สู้กันอยู่เฮ้ย
อืม อืม
ศาล
อือฮึ
อุทธรณ์ฉันก็ยังไม่ได้ไปขึ้นฉันขึ้นแต่ศาลชั้นต้นนะแล้วไปเบิกความตั้งแต่ศาลชั้นต้นเลยเอาละวุ่นวายละคราวนี้ก็เลยของจริงไหมอะไรเงี้ยก็ถามทนายทนายก็ก็บอกมาว่าจริงนะคะว่าคดีสิ้นสุดแล้ว
อืม
ทีนี้พอช็อกตอนนั้นเนี่ยเราก็ศึกษากระบวนการว่าต้องอะไรยังไงก็คืออายัดเงินทุกบัญชีนะคะ
อืม
แต่ผลกระทบอะค่ะคุณวีทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะตัวพี่เองพี่เคยเป็นอดีตสสอดีตสวเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีงานเป็นวิทยากรอยู่เยอะวิทยากรด้านความเสมอภาควิทยากรด้านสิทธิมนุษยชนวิทยากรด้านประชาธิปไตยเยาวชนเพื่อประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะ
อืม ครับ อืม อือ ๆอืม
แล้วเราก็ยังชีพด้วยเงินค่าวิทยากรแล้วเราก็เหมือนกับมีอาชีพเป็นวิทยากรนะคะก็คือเอ่อเป็นโครงการที่ตัวเองตั้งขึ้นมาด้วยเป็นโครงการที่กระทรวงทบวงกรมด้วยสำนักเลขาธิการวุฒิด้วยนะคะเขาก็เชิญเราไป
อืม อือๆ อืม
ปรากฏว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเราไม่สามารถทำได้เลยค่ะ
โอ้
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลางปีเรามีเงินจากการวิทยากรเนี่ยค่ะวันหนึ่ง เจ็ดพันสองร้อย บาทเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยพี่ทำงานแปดวันพอ
อืม อืม
เพราะเราไม่ได้ใช้จ่ายเยอะนะแต่ถ้ามากกว่าแปดก็คือถือว่าตุนต่อตุนต่ออะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่เป็นปั๊บเนี่ยมันกระทบมากๆเลยที่รับงานไม่ได้เพราะหนึ่งกระทรวงทบวงกรมทุกกระทรวงเขาจะต้องจ่ายเป็นเช็คค่ะหรือจ่ายเข้าบัญชี
อืม อือ ๆ ๆ อ๋อ โอ้
เราเราบัญชีเราโดนอายัดอ่ะเราก็เบิกไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็ไม่สามารถทำได้แล้วกระทรวงทบวงกรมเนี่ยไม่สามารถจ่ายเป็นเงินสดให้กับเราได้เลยต้องยอมรับว่าเราไม่ได้หวั่นไหวนะคะเราถือว่าสิ่งที่เราทำทำดีคิดดีเพื่อบ้านเมือง
อืม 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 อืม
เราโดนผลกระทบไม่เป็นไร
อืม
ถ้าโดนเราคนอื่นๆไม่โดนก็ไม่เป็นไรแต่ที่เรามีคำถามก็คือเฮ้ยไอตัวเราเองเนี่ยดันไปรับเป็นแกนนำรุ่นสองใช่ไหมคะแต่พี่เทิดล่ะพี่เทิดภูมิล่ะเขาก็แค่คนถูกเชิญมาขึ้นเวทีพี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ล่ะอีกหลายๆคนล่ะใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ อืม
มีอีกหลายคนที่โดนโดยที่ไม่ได้เป็นแกนนำด้วยนะคะเราก็
อืม อืม อืม
เราก็คิดคิดแบบอืมเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเอาละใจใหญ่ๆเข้าไว้แต่พี่เนี่ยอยากจะบอกคุณวีอย่างนี้ค่ะด้วยความสัตย์จริงพี่ไม่เคยได้รับหมายศาลศาลล้มละลายหรือกรมบังคับคดีฟ้องพี่เลย
อืม อืม
แม้แต่ฉบับเดียวไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เพราะฉะนั้นพอออกมาว่าคือพี่ก็รออยู่นะรออยู่รออยู่ว่าเออมันก็เขาก็มีหน้าที่คือตอนที่โดนอายัดอะเราก็เรียนรู้ว่าอ๋อเขาอายัดแล้วเขาก็สืบทรัพย์ไปในตัวเขาก็จะสืบทรัพย์ได้สืบทรัพย์นี่คือเจ้าหนี้เป็นคนสืบเจ้าหนี้ก็คือเอ่อการท่าอากาศยานใช่ไหมคะ
อืม อืม อือฮึ อืม ใช่ครับ
นี่เราไม่เป็นหนี้อื่นเป็นหนี้กับรัฐ <laughs> เป็นหนี้กับรัฐเพราะฉะนั้น
อือ ๆ อือ
นิติกรของเขาก็มีหน้าที่ค้นคว้าทุกอย่างแหละที่จะเอาเงินจากเราเนาะเขาก็คงไปอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น
อือ ๆ อืม
เราก็ได้ยินมาว่า
อืม
คุณตัวศรัณยูก็โดน
อืม
โดนบ้านนะคะบ้านที่ซื้อกับเมียนี่แหละก็
อืม อืม
สองคุณอมรอมรเนี่ย
อืม
พ่อแม่ ให้ที่ดินเอาไว้และไม่ให้ไม่ให้ขายให้พี่น้องอยู่ด้วยกันห้าคนปรากฏว่าคุณอมรเนี่ยโดนบังคับค่ะบังคับขายในราคาที่ต่ำกว่าของจริงเนี่ยประมาณเกินกว่าสิบเท่าเนาะสมมุติราคาที่ดินหกล้านห้าขายได้เจ็ดแสนแปดแสน
อืม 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 อืม
อืมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นอะไรที่ไม่ใช่เราแต่ว่ามันมันเป็นไปแล้วเนาะอย่างอมรเนี่ยก็เหมือนกับไม่มีหมายศาลมานะคะแต่ว่าต้องไปสู้แบบนี้แล้วก็ไปขอขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อันนี้
อืม
ส่วนตัวพี่เนี่ยสารภาพเลยว่าจนถึงวันที่เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเฮ้ยอันคนนู้นส่งเข้ามาคนนี้ส่งเข้ามาเรายังไม่เห็นเลยนะคนอื่นส่งมาเต็มละพร้อมกับแสดงความเสียใจบางคนก็กดด่านะคะ
อือๆ อืมอืม
พี่ก็ ตั้งสติว่าเฮ้ยหมายศาลเราก็ไม่ได้รับ
อืม
ทำไมมันแบบนี้แล้วเหรอเออ
อืม
มันคงจะเป็นอย่างนั้นมั้งนะ
อืม อืม
เราก็ตั้งสติตั้งสติแล้วก็อืมเอาละไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกทุกคนว่าอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะสิ่งที่เราคิดดีทำดีนะคะถ้ามันจะส่งผลกระทบต่อเราบ้างไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
นะคะยอมที่จะเอ่อถ้าจะบอกว่าเจ็บเพื่อที่จะให้กระบวนการมันเดินไปได้ก็ดีแต่ถ้าเจ็บแล้วนะคะมันไม่ยุติธรรม
อืม นั่นน่ะสิครับ
เออแบบนี้พี่ก็อยากขอความยุติธรรมอืมเพราะพี่ไม่ได้รู้เรื่อง
เนี่ย คือ ทีนี้ อืม
พรุ่งนี้พี่มีนัดหมายกับผู้ใหญ่ในวงการกฎหมายคนหนึ่งเราก็กำลังประชุมกันประชุมว่าเราจะกำหนดท่าทีเราอย่างไรเฮ้ยเราจะเดินยังไงต่อนะคะ
อือ ๆ อืมอืม
แต่พี่เนี่ยไม่ได้คิดถึงตัวพี่เองถ้าเขาจะเอาอะไรจากพี่ไปสมมุตินะคะพี่ก็คงจะมีอะไรให้อยู่บ้างแหละอ้าวสมมุติว่าคุณจะมาเอาอ่านี่อ่ะอ่ะเอาไปเลยนาฬิกาเอาไปเลยแหวนเอาไปเลยนะคะ
อืม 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 อืม
คออะไรเอาไปเลยอยากได้อะไรเอาไปเลยเพื่อที่จะไปเยียวยาตรงนี้ได้แต่ถ้าฉันสามารถสู้ได้นะคะสู้ได้ในแง่ในนี้หมายถึงว่าฉันไม่ได้รับหมายศาลนะ
อืม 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 อืม
ทำไมคุณพิทักษ์ทรัพย์โดยที่จำเลยหรือไอ้คนที่คุณพิทักษ์ทรัพย์เขาเนี่ยยังไม่ได้รับหมายศาลเลยอะมันได้เหรออันนี้คือสิ่งที่เราถามชะลอนิดถึงได้ไหมให้เราได้ขึ้นไปพูดต่อศาลหน่อยพี่ก็จะแฮปปี้มากๆค่ะอันนี้คือส่วนตัวนะคะศาลบอกว่าเออยังไงคุณก็ต้องพิทักษ์ทรัพย์เพราะสืบทรัพย์คุณแล้วไม่มีอะไรหรือสืบทรัพย์แล้วคุณมีตรงนั้นตรงนี้ตามสบายไม่เป็นไรนะคะแต่ขอโอกาส
อืม อืม มันได้ อืม อืม ถ้าได้โอกาสในการชี้แจง พี่จะพูดอะไรกับศาลครับ
สิ่งที่พี่จะพูดกับศาลนะคะพี่จะบอกเลยประกาศกลางศาลด้วยบันทึกไว้เพราะยังไงศาลต้องบันทึกย้ำให้รู้ว่าสิ่งที่พี่ทำพี่ไม่เคยมีผลประโยชน์ส่วนตัวทุกคนที่ติดตามจะรู้ว่าพี่เป็นสว คลีนนะคะ กลุ่มทำงาน สอง เป็นสสไม่เคยกินสินบาทค่าสินบน พี่ทำทุกอย่างด้วยสติปัญญาของเราที่เข้าใจว่าเราทำถูกต้องที่สุดแล้ว แต่แน่นอนในการสู้อาจจะเกินเลยไปบ้าง ขอให้ลงโทษตามเกินเลย แต่ส่วนการเรียกร้องค่าเสียหายขนาดนี้ พี่ถามคำหนึ่งว่าคุณไปคิดค่ารถเข็นนะ ค่า ค่าเสียหายอ่ะ เห็นแล้วนะคะ โอ้โห ซื้อมาใหม่ๆอ่ะ ไม่มีใครไปทำให้สิ่งเหล่านั้นเสียหายเลย ไม่มีใครไปเข็นรถเข็นออกมาเลย แต่คิดรวมทั้งหมดเลยค่ะ ค่าล่วงเวลาพนักงานน่ะ มาคิดจากเราได้ยังไงอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือ
อืม
เขาอาจจะอยู่ตรงไหนในการท่าหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่ว่าเราไปชุมนุมหน้าชานชาลานะคะ ส่วนตัวพี่ไม่เคยเหยียบเข้าไปข้างในเลย
อืม
อยู่ตรงที่จอดรถอะค่ะ
อือ ๆ
ก็คือไปปราศัยแล้วก็กลับ ไปปราศัยแล้วก็กลับอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามปัจจัยที่ได้รับเชิญค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
อือ ๆ
แล้วก็จะบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเราทำสุจริตแล้วเราทำดีแล้ว ก็แล้วแต่นะคะ แล้วขอโอกาสจากศาลชี้แจงว่า เอ่อ การสืบทรัพย์ก็ดี การพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนี้ก็ดีนะคะ มันไม่ยุติธรรมต่อคนที่ทำความดี
อืม
ส่วนศาลจะพิจารณาในเรื่องของศาล
อืม
นี่คือสิ่งที่พี่อยากจะสื่อค่ะ ถามว่าวังวนมันกลับมาที่เดิมเสียใจไหมเสียใจ แต่
อืม
ถามว่าทำแบบเดิมไหม ในปัจจัยที่บริบทนั้นๆในขณะนั้นทำค่ะ